ผู้ชายกลืนน้ำอสุจิด้วยกันเองนี่จะเป็นอะไรไหมครับ
ถ้าผู้ชายกลืนน้ำอสุจิด้วยกันเองโอ้โห
ทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ได้แล้วทิ้งคะ
ทำไมเวลาผู้ชายเมาถึงอยากมีเพศสัมพันธ์
ทำไงให้อึดครับ
ทำไงให้อะไรนะ
อึดครับ
อึดโอเคสวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ไม่ได้มาอบรมนะเรามาตอบคำถามใช่ไหมแต่เรามาตอบกันแบบมันๆหน่อยใช่ไหมครับ ท่านเดี๋ยวใครถามถามแบบมันๆหน่อยนะ
ผู้ชายกลืนน้ำอสุจิด้วยกันเองนี่จะเป็นอะไรไหมครับ
ถ้าผู้ชายกลืนน้ำอสุจิด้วยกันเองโอ้โห การกลืนน้ำอสุจิเนี่ย คิดว่าจะได้อะไรไหม
ไม่ได้ครับ
เขาบอกปกติเขาเอาน้ำอสุจิมาทาหน้าแล้วหน้าจะหายเป็นสิวหน้าจะตึงเคยอ่านป่ะเคยมีเขาบอกว่าเอาน้ำอสุจิไปทำเป็นแชมพูสระผมแล้วผมไม่ร่วงจริงหรือเปล่าแล้วก็เคยมีบอกว่า ผู้หญิงกลืนน้ำอสุจิเข้าไปเสร็จแล้วตั้งท้องขึ้นตกลงไอ้ข่าวลือเกี่ยวกับน้ำอสุจิตัวอสุจิทั้งหลายเนี่ยน้องๆครับน้องๆคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ไม่จริงแต่มันก็น่าฟังไหมไอ้คนที่เขียนโกหกพวกนี้มันเขียนเหมือนเสมือนจริงใช่ไหมครับเรารู้ไหมครับว่า ผู้ชาย หนึ่งคนในหนึ่งปีทำให้ผู้หญิงตั้งท้องได้กี่คนโหนับไม่ถ้วนถ้าฝีมือมันดีแล้วมันได้ผู้หญิงเยอะๆแต่ผู้หญิงหนึ่งคน ปีหนึ่งมีเพศสัมพันธ์ห้าร้อยครั้งมีลูกได้กี่คน คนเดียว เพราะฉะนั้นผู้ชาย จึงได้รับการนับถือมาเนิ่นนานแล้วว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการ เจริญพันธุ์ คนก็เลยนับถืออีน้ำอสุจิเนี่ยนึกออกไหมครับมันเป็นความรู้สึกนึกคิดว่าของของฉันดีๆเนี่ยก็อยากให้คนกินเข้าไป กินเข้าไปแล้วตัวคนกินมีความสุขหรือคนโดนกินมีความสุข
คนโดนครับ
คนโดนกินมีความสุขมากกว่าแต่กี้ผู้หญิงก็ตอบมาทั้งคู่นะ เออใช้ได้นะนี่ได้ยินนะ ทีนี้ คนโดนกินมีความสุขเพราะมีความรู้สึกว่าคนกินได้กินของดีๆที่เขากลั่นลงไปจากตัวเอง ส่วนคนกินจะมีความสุขไหม ใครเคยกินยกมือให้หมอดูหน่อย เอ้ยเขาเคยกินใช้ได้ลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริง โอเคขอบคุณมากลูก เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องบาปเรื่องอะไรถูกต้องไหมเขายอมรับว่าเขากินเขาเลยอยากรู้ว่ากินแล้วเป็นอะไรไหมตกลงตอนที่เธอกินครั้งแรกเธอรู้สึกมันรสมันเป็นยังไงบ้าง
จืดๆครับ
รสจืดๆโอเคแล้วก็อีกมันๆไหม มันๆนะ
ใช่ครับ
ลื่นๆไหม
ลื่นๆครับ
เลี่ยนๆไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะแล้วกลืนไปหรือเปล่า
กลืนครับ
กลืนแล้วคลื่นไส้ไหม
ไม่ครับ
น้องๆในน้ำอสุจิเนี่ย มันจะมีโปรตีนมันก็มีไขมันเล็กน้อย นะครับแล้วมันก็มีน้ำตาลเล็กน้อยงั้นกินเข้าไปก็ได้สารอาหารพอเพียงอาจจะน้อยกว่าไข่ไก่ฟองหนึ่งแต่ก็มีสารอาหารมันมีอันตรายอะไรไหม
ไม่มีครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาปล่อยน้ำอสุจิให้เรากินเนี่ยมีเชื้อโรคอยู่ เช่นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองในซิฟิลิสเอดส์หรือว่าเชื้อไวรัสบีเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำอสุจิ เรากินเข้าไปถ้าน้ำอสุจิลงไปกระเพาะเลยเชื้อโรคบ้ามันตายไหม ตายครับเพราะมีกรดแต่ในปากเราอ่ะมีแผลได้ไหม มีฟันผุได้ไหม
ได้
ลิ้นเราบางทีไปกัดมีแผลได้ไหม เพราะฉะนั้นขณะที่กินเนี่ยเชื้อโรคจะเข้าที่แผลนั้นได้ไหม
ได้ครับ
เออนั่นคือความไม่ปลอดภัยนึกออกไหมครับนะเพราะฉะนั้นการกินก็ต้องแน่ใจว่าคนที่เขาให้น้ำอสุจิมาเนี่ยมันสะอาดนี่เรื่องสำคัญมากเลยเพราะปกติเราจะแน่ใจว่าใครสะอาดไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่กินได้ก็ดีเนาะนะถ้าไม่แน่ใจนะทีนี้ส่วนใครมีความสามารถเฉพาะตัวเวลาช่วยตัวเองและกินของตัวเองนี่หมอไม่ห้ามนะนะไปเล่นเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
ทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ได้แล้วทิ้งคะ
เก่งมาก หนูหนูหนูใช้คำว่าส่วนใหญ่ใช่ไหมจ๊ะไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมจ๊ะเพื่อนเพื่อนต้องฟังนะคำถามเขาบอกว่าทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ได้แล้วทิ้งคะในความเห็นของหนูเนี่ยจากประสบการณ์ที่เพื่อนๆเขาเป็นกันทั้งหลายอ่ะทำไมเขาถึงเลิกกัน
น่าจะ เจอคนอื่นหรือว่าเบื่อ
หนึ่งเจอคนอื่นสองเบื่อถ้าเราจะสรุปแบบนั้นก็แปลว่าการมีเซ็กไม่ได้ช่วยให้เลิกกันใช่ไหมครับเพื่อนๆผู้หญิงเห็นด้วยไหม ว่าการที่ผู้หญิงยอมมีเซ็กกับผู้ชายเนี่ยและคิดว่าเขาจะรักเราเนี่ยมันไม่แน่นอนใช่ไหมครับเขาอาจจะเบื่อได้เดี๋ยวลองถามผู้ชายนิดหน่อยเนาะไอ้ถ้าพวกเราจะเบื่อสาวๆเนี่ยเราเบื่อเรื่องอะไร เบื่อขี้หน้าคนตอบเบื่อขี้หน้า อีกคนนึงบอกรำคาญมีไหม เวลาผู้ชายเขาจะเลิกผู้หญิงเนี่ยเขาเลิกเพราะเบื่อก็แสดงว่าก่อนจะได้กันเนี่ย ผู้ชายมันตื่นเต้นไหมอยากจะได้แต่พอได้แล้วปุ๊บเนี่ยมันหายตื่นเต้นไหม
ใช่
หายตื่นเต้นแล้วใช่ไหมพอเริ่มหายตื่นเต้นน่ะมันก็เริ่มสนใจเรื่องอื่นแทน ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนเนี้ยมันงี่เง่าหรือเปล่ามันมายุ่งกับชีวิตเขามากหรือเปล่ามันด่าเขามากหรือเปล่ามันอะไรต่างๆไอ้ที่เคยโอเคตอนแรกนิสัยก็เริ่มไม่ชอบแต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กนิสัยดี ผู้ชายจะไปไหมลองลองลองนึก
ไป
ไม่ไปเนาะใช่ไหมคือถึงเขาไปเจอผู้หญิงคนอื่นแต่ถ้าเรานิสัยดีกว่าเขาก็ไม่ไป ถ้าผู้ชายขอผู้หญิงให้มีเพศสัมพันธ์ แล้วผู้หญิงไม่ยอมมี แต่พูดเพราะๆไม่ยอมเลิกผู้ชายมันจะกล้าไปไหม
ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้าเพราะมันยังไม่ได้ใช่ไหม ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องๆผู้หญิงเริ่มฟังแล้วเข้าใจยังเพราะฉะนั้นยิ่งลากยาวเท่าไหร่เขาจะอยู่เราต่อไปนานเข้าใจไหมโลกแต่ถ้าเกิดได้ปุ๊บเนี่ยก็มีสิทธิ์ว่าส่วนใหญ่จะเสียไปเข้าใจนะเอาละครับคุณค่าสุดท้ายที่ผู้หญิงจะเก็บไว้ได้ก็คืออย่าเพิ่งยอมมีเพศสัมพันธ์ง่ายๆเพราะถ้ามีง่ายๆเขาก็ไปหาคนง่ายๆต่อไปนะส่วนผู้ชายเธอจะทำยังไงให้เขาอยู่กับเธอหรือยอมเธอก็เดี๋ยวรอคำถามต่อไปแล้วกันดีไหมครับ
ทำไมเวลาผู้ชายเมาถึงอยากมีเพศสัมพันธ์
เอาผู้ชายเมาระยะแรกหรือระยะท้าย
ระยะท้ายค่ะ
ระยะท้ายมันไม่อยากมีเรามันสลบพวกเราเคยดูหนังไหมว่าพระเอกนางเอกนะเพราะพระเอกเมามากเมาจนจะสลบไปแล้วนะลากเข้าไปห้องตื่นเช้าขึ้นมาบอกว่าเมื่อคืนฉันเสร็จเธอแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะผู้ชายนั้นมันหงอไปแล้วแต่ถ้าเมาระยะเริ่มต้นต้องระวัง ทำไม เพราะ คนเวลาเมาขาดสติไหมลูกเวลาขาดสติมันก็จะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำที่เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกอะไรที่อยากทำมากที่สุดนะที่เป็นผู้ชายลูก อยากมีเซ็กใช่ไหมครับ เพราะไม่งั้นพวกเธอจะช่วยตัวเองเป็นประจำซ้อมที่จะมีเซ็กเหรอฉะนั้นในงานศึกษาหรือที่เราทำมานานแล้วเนี่ยพบว่าถ้าผู้หญิงไปอยู่กับผู้ชายสองต่อสองและผู้ชายกินเหล้า คำตอบสุดท้ายคือเสร็จทุกราย เข้าใจนะเพราะนั้นถ้าจะอยู่ใกล้แฟนอะไรที่เป็นเพื่อนผู้หญิงอ่ะให้สอนว่าเวลากินเหล้าอย่าไปอยู่กันสองต่อสองเพราะไม่งั้นก็จะเรียบร้อยเพราะบางทีเวลาเราพูดเนี่ย เราพูดถึงยาเสพติดแรงๆเช่นน้ำท่อมกัญชานะครับไอซ์หรืออะไรต่างๆพวกนั้นน่ะซึ่งพวกนั้นหายากแต่แอลกอฮอล์หาง่ายไหม ง่ายไหมซื้อได้ถูกต้องไหมครับนะเพราะนั้นก็ระวังตอบคำถามหนูไหมจ๊ะโอเคค่ะ
ทำไงให้อึดครับ
ทำไงให้อะไรนะ
อึดครับ
อึดโอเคถามแบบเป็นความรู้นะ จากประสบการณ์ของตัวเองและที่เพื่อนๆที่เล่าสู่กันฟังเนี่ย ไอคนที่อึดมากที่สุดนี่กี่นาทีใครว่าห้านาที ใครว่ามากกว่า ใครว่าน้อยกว่า ไอ้ที่เหลือไม่มีประสบการณ์เลยใช่ไหมผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย เคยมีประสบการณ์ช่วยตัวเองก่อนหรือมีเซ็กก่อนช่วยตัวเองก่อน โอเค เวลาช่วยตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยในการที่จะเสร็จนี่กี่นาที ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเธอชินไหม หนึ่งถึงสอง นาทีเธอก็ไปแล้วถูกต้องไหมครับถ้าเมื่อเธอทำจริงๆมันตื่นเต้นยิ่งกว่าตอนที่ช่วยตัวเองไหมครับ มันก็ไปเร็วขึ้นอ้าวคราวนี้ทำยังไงจะอึดเอานี้เทคนิคใครที่ดู YouTube กับ TikTok ของ ชูรักชูรสจะรู้ว่าคำถามนี้เป็นคำถามสามัญประจำบ้านบ้าง เพราะถามมาทุกวัยเรื่องแรกถ้าเราช่วยตัวเองสักครั้งก่อน แล้วมีเซ็กเป็นครั้งที่สองมันจะช้าขึ้นจริงไหมครับเรื่องที่สองอันนี้ก็เป็นทางวิชาการปัจจุบันจะมีถุงยางอนามัย ชนิดบางและภายในเขาใช้ยาช่วยให้ยืดเวลาการหลั่งคือยาชาเราสวมตัวนั้นปั๊บเป็นยังไง มันก็จะถึงช้า ถ้าน้องโดยเฉพาะพวก แอล จี บี ที อะไรทั้งหลายอ่ะที่ชอบมีกิจกรรมทางประตูหลังนึกออกไหมครับ ถ้าน้องเลือกถุงยางอนามัยที่หนาหน่อยซึ่งจริงๆมันต้องใช้หนาอยู่แล้ว ถ้าเลือกถุงยางอนามัยที่หนาหน่อยเนี่ย ความรู้สึกเสียวซ่านมันลดลงไหม ลดลงมันทำให้ยาวขึ้นไหม เพราะฉะนั้นพวกเราจะไปรังเกียจถุงยางอนามัยมากขนาดนั้นถุงยางอนามัยปัจจุบันมีงานวิจัยยืนยันชัดเจนแล้วว่าคนที่สวมถุงยางอนามัยเนี่ยมันยืดเวลาการหลั่งออกไปได้ไม่มากก็น้อยถึงแม้ไม่มียาชาก็ตามแต่ถ้ามียาชายืดได้แน่นอนตกลงได้สองเทคนิคแล้วนะ เรื่องที่สามน้องต้องหัดช่วยตัวเองพอช่วยตัวเองจนกระทั่งมันใกล้จะถึงจุดสุดยอดนะน้องลองดูตรงปลายของมันเนี่ย ด้านหนึ่งมันจะมีร่องมาตรงนี้ถูกต้องไหมครับ มาถึงตรงโคนตรงนี้แล้วก็จะมีจุดตรงปลายที่บรรจบกันเนี่ย น้องบีบตรงนั้นเลยนะ บีบกึกเลย ให้มันหยุดการหลั่ง และพอมันสงบร่มเย็นแล้วน้องก็ทำต่อ ทำต่อพอใกล้ๆมันจะระเบิดน้องก็บีบมันใหม่ น้องต้องฝึกจนทำได้สิบนาทีแล้วค่อยปล่อยโอเคเข้าใจนะอันนี้เป็นวิชาการเลยนะอันสุดท้ายเนี่ย พอผ่านขั้นตอนนี้ได้ คราวนี้ก็ต้องเจรจากับ แฟนแล้ว ว่าก่อนที่จะมีอะไรกันเนี่ยพอมีไปใกล้ๆจะถึงเวลาเราก็ฟานแฟนบีบสักพักก็จะยืดยาวเองตกลงที่น้องถามนี่ไม่ใช่เพื่อตัวเองใช่ไหมเพื่อวิชาการใช่ไหม